สวัสดีครับ ฟาร์มศักดิ์สิทธิ์ท่องท่าแค มาดูสวนผสมผสานนะครับ ที่เราปลูกไม้ผลแล้วก็ผักนะครับ มากกว่า 20 ชนิดในหนึ่งแปลงนี่นะครับ เดี๋ยวเดินดูกันนะครับ นี่ด้านหน้าเลยนะครับนี่คืออ้อยนะครับ เป็นอ้อยคั้นน้ำอ้อย 3 สายพันธุ์นะครับ มีสุพรรณ50 ด่างมาเลแล้วก็ RK03 นะครับ จะเดินดูกันนะครับ นี่อ้อยนะครับ อันนี้ก็มะนาวแป้นนะครับ มีพริกนะครับ อันนี้นี่นะครับพริกต่อมา ถั่วฝักยาวนะครับ ต่อมาครับลำไยนะครับ เป็นลำไย ต่อไปผักบุ้งนี่นะครับมะละกอ เหมือนที่บอกนะครับ สวนผสมผสานเราเนี่ยมีผักและก็ผลไม้นะครับ มากกว่า 20 ชนิดในแปลงเดียวนะครับ เดินต่อไปเรื่อยๆนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นส้มโอทับทิมสยามนะครับเพิ่งปลูก มีมะเขือ ตะไคร้นี่นะครับ อันนี้ต้นกระโดน อันนี้ถั่วพลูนะครับ อันนี้ก็กล้วยนะครับ มีกล้วยน้ำว้า มีกล้วยหอมทองนะครับ อันนี้ถั่วฝักยาวก็ได้กินแล้วนะครับ นี่ถั่วฝักยาว ส่วนมะละกอก็นี่นะครับ ลูกดกมากนะครับ มะนาวก็ดกนี่นะครับ มะนาวแป้น อันนี้ส้มโอทับทิมสยาม อันนี้นะครับ อันนี้เม็ดต้นมะม่วงหิมพานต์นะครับ อันนี้หมากเตี้ย ต้นหมากนะครับ ต่อมามะนาวไร้เมล็ดนี่นะครับ สละอินโด มะม่วงนะครับ เป็นมะม่วงเขียวเสวยนะครับ ต่อไปนะครับส้มโชกุนนี่นะครับ อันนี้คือต้นส้มโชกุนนะครับ นี่นะครับ ตั้งแต่เราเดินกันมาเนี่ยก็เกือบอีก 20 ชนิดแล้วนะครับ ก็เลยตั้งเป็นสวนผสมผสานที่ปลูกหลากหลายนะครับหนึ่งแปลง ปลูกผลไม้และก็ผักสวนครัวมากกว่า 20 ชนิดเลยนะครับ นี่นะครับให้เห็นของจริงกันเลยนะครับ ที่เราปลูกอยู่นะครับ จากฟาร์มศักดิ์สิทธิ์ท่องท่าแคสวัสดีครับ